มานี่ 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 มานี่
เห็ดอะไร
เห็ดถ่าน นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม นี่ นี่ อันนี้อร่อย อร่อยมาก อันเนี้ย เห็ดเนี้ย
ไม่เคยกินอ่ะ
เอาเหรอ เดี๋ยวแกงให้กิน
เออ
นี่ นี่ ขนาดเต้น โน่น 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 นี่ นี่ อุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย มานี่เร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ โน่น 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 อันนี้ ยังไม่มีมีดอ่ะ อ้วนมานี่เด้อ มันจะงอก มันจะงอกจากดิน
บานแล้วนี่
โอ้ นี่ นี่ นี่
โอ้ เยอะเลย
โอ้ นี่ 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 นี่
โอ้ เยอะเลย เอามาทำให้กัน
ทางนี้ก่อนนะ ทางนี้ก่อน ไม่มีมีดนะเรา นู่นนี่ รูปู โอ้โน่ หักโน่ โอ้ โอ้ มันกำลังงอกมา
เอาใบไม้นี่ออก
อันนี้อร่อยมาก เห็ดนี้อร่อยมาก แต่มันจะดำ โอ้ มดแดงก็กัด ตรงไหนอีก นี่ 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 มาหมดเลย มีหมดเลย เราจะเก็บเลยเนาะ โอ้ นี่ไงอ้วน โอ้โห นู่น นี่ นี่ นี่
โอ้โห เยอะเลยข้างบน
เดี๋ยวไปดูที่นาเราอีก นาที่เขาครุฑอ่ะ ไหนอะ เห็นปะ โอ้ นี่ไงอ้วน นี่ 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 โอ้โห ว้าย ว้าว โอ้ หนูขนาดนี้ เอาทำไงล่ะทีนี้ เบะอัดนี่ มา นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ได้หนึ่งแกงแล้ว เดี๋ยวนะ ใส่ถุงก่อน เดี๋ยวเยอะ โอ้ แม่จ๋าเหยียบจ้า ดอกอ่อนๆ เลย